จะเล่น BMW เก่าต้องระวังอะไรบ้าง เป็นรถที่พลาสติกรีไซเคิลเยอะที่สุดในจักรวาลไม่เชื่อถามใครวะ เปิดประตูปุ๊บแตกนี้ก่อน
ลงเป็นครึ่งครึ่ง
PF มันช้า PF มันช้าเฮียสรุปกูเป็นตากล้องเองไอ้สัสตรงเนี้ยต้องระวังมากเพราะว่าถ้าเบิกรอบคันน่ะมี 20,000 ต้องระวังเวลาล้างรถอ่ะมันจะมีเด็กมาเหยียบเด็กไหนวะเด็กล้างรถอ่ะเวลาเราไปหามือสองอ่ะมันจะไม่ดีอ่ะมันจะไม่ดีดังนั้นเราต้องรักษาของเก่าเราไว้ไอเนี่ยหายากแถวเนี้ยไอที่มันไว้กดฝาท้ายอ่ะตรงเนี้ยมันจะแหกมันจะหักหมดแล้วแกะปุ๊บหักเลยอันนี้เหี้ยสุดไอ้ร่มข้างเนี่ยพวกเห็นนะเวลาขึ้นรถอ่ะชอบไปดึงเอ้ยมันมีร่มข้างๆตรงนี้ด้วยพอดึงปุ๊บไอ้เนี่ยหักก่อนเลยถ้าให้ดีคือแปะเทปดำไว้ E60 E39 หรืออะไรพวกเนี้ยแปะเทปสีดำเอาไว้หน่อยนึงที่เท้าแขนตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยอย่าไปดึงของเพื่อนเพราะไอ้เนี่ยมันจะหลุดแล้วพวกขี้เล่นน่ะจะมากดเอ้ยโอ้โหโชว์ถ้าหยิบผิดจังหวะแตกไอ้จุดยืดจะแตกเลยเพราะว่ามันต้องกดปุ่มก่อนปุ่มนี้ไว้หยิบซึ่ง BM อ่ะทุกอย่างที่เป็นพลาสติกอ่ะต้องระวังหมดเลยเวลาแบบสาวขึ้นรถอ่ะเตือนๆหน่อยคือเราไม่ได้ว่าอะไรนะแต่แบบเนี่ยไอ้เหี้ยอ่ะเผื่อใครอยากฟังเสียงเครื่องสตาร์ทให้ดูนะ M62 B44 เบิ้ลได้เพราะตรงนี้มันไม่มีคนเฮ้ยเหี้ยน้ำมันกูจะหมดปะเนี่ยเฮ้ย
ไม่หอบหอบ
ทำไมมันหอบวะอ้าวชิบหายละ